ราศีพิจิกรอบนี้นะครับผม เอานะ เราตัวเองตัวพวกเราเองนะชาวราศีพิจิกต้องพิจารณาหรือต้องเลือกหรือต้องทบทวนอะไรบางอย่างเลิกตัดทอนละทิ้งบางอย่างนะครับผม หรือ เราเป็นคนละเลิกเลือกทิ้งหรือเราเป็นคนถูกละเลิกทิ้งเลือกทิ้งประมาณนี้นะครับผม ดูเป็นสองทางก่อน เราจะพูดเป็นสองทางก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ เรา ควบคุมตัวเราได้เราจะเลือกหรือจะทิ้งหรือจะปล่อยอะไรไปมันอยู่ที่เรา สิ่งที่เราปล่อยไปนะครับผมสิ่งที่เราเลิกลาไป ก็ถือว่ามันไม่มีประโยชน์หรือมันไร้ค่าหรือมันมีปัญหาฉะนั้นเราตัดทอนทิ้งซะท่านเป็นคนพิจารณาถูกแล้วนะครับผมแต่ถ้าเขาทิ้งเราละเราปล่อยวางหรือเพิกเฉยหรือเทเราไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปใส่ใจเพราะเราย่อมมีคุณค่าในตัวเราอยู่เสมอขณะเดียวกันในรอบเดือนนี้นะครับผมดูจากไพ่ใบนี้ บอกว่าไม่ได้ บอกว่าไพ่ใบนี้นะครับผมโอกาสมีเป็นของเราโอกาสของเรากำลังจะมาฉะนั้นเราก็เลือกนะเป็นอยู่ที่ตัวเราเราเลือกเราเป็นเราทำในสิ่งที่ตัวเราต้องการแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า เราจะโดนเท ให้เรารู้สึกว่าถ้าเราโดนเท ดีใจได้เลยเราจะได้ทำในสิ่งที่เราคาดหวังมุ่งหวังวางแผนนะครับ นะครับผม มาดูความหมายของไพ่อธิบายขยายความกันนั่นแสดงว่าพูดแล้วเนาะ ท่านเลือกที่จะให้ตัวเองมีความสุขมีความสำเร็จฉะนั้นนะครับผม การที่ไพ่ใบนี้ออกมานั่นแสดงว่าท่านเลือกแล้วที่จะปล่อยละเลิกทิ้งเท สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่คู่ควรนะครับผมหรือมันเป็นปัญหากับตัวเรา จะมีการ เหตุเกิดขึ้นด้วยความที่ ร้อนๆนะร้อนอกร้อนใจเรื่องมีทะเลาะวิวาทหรืออะไรก็แล้วแต่ภาวะเร่งด่วนเร่งรีบหรืออะไรก็แล้วแต่นะต้องปล่อยต้องทิ้งต้องวางต้องเพิกเฉยไปแต่สิ่งที่ท่านทำสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันมีความ เขาเรียกว่ามีธงมีความสำเร็จมีโอกาสมีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้า ท่านได้ทำการถูกต้องแล้วไพ่พูดมาอย่างนี้นะท่านวางแผนถูกต้องแล้วท่านทำถูกต้องแล้ว ท่านทำดีที่สุดแล้วแล้วก็โอกาสหรือพอทิ้งไปแล้วปล่อยวางไปแล้ว มันคือความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในตัวท่านนะครับผมการเงินดีขึ้นนะครับผม เอาพูดถึงการเงินและการงานมันจะดีขึ้นเลยทันทีไหมไม่รู้ดูมันอยู่ที่ตัวท่านถ้าท่านดองงานก็ไม่ทันทีถ้าท่านมีชั้นเชิงมีลีลาศิลปะในการจัดการกับปัญหามันก็เห็นผลชัดเจนนะครับผมการเงินมั้งมันจะเข้ามาแบบเติมเต็ม ที่ลงตัว มันถึงเวลาแล้วนะที่เงินตัวนี้ มันจะเข้ามานะครับผมมันอาจจะรอมาเป็นระบบเครดิตก็ได้นะครับเป็นระบบวางบิลเครดิตก็ได้แต่ไม่เป็นไรมารอบนี้ได้เต็มในส่วนที่มันขาดหายไปมาเติมเต็มในจุดที่เรารอคอยต้องการฉะนั้นการเงินไม่มีปัญหาหมุนได้คล่องคลิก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 เหมือนลูกเต๋า เหมือนตัวอันเนี้ยลูกบิดเนาะมันหมุนคลิกคลิกคลิกคือการเงินจบไม่มีปัญหาเลยแถมดีด้วยนะครับผมสภาพการเงินคล่องตัวดีนะครับผม บริบทอื่นการงานก็ดีนะเหมือนมี feel ลักษณะที่ว่า งานน่ะไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเล็กๆหรือผู้ให้บริการใดๆก็แล้วแต่ เป็นมือปืนรับจ้างฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยดีนะ มันมีเข้ามาเรื่อยๆมีลูกค้าต้องการลูกค้าชอบในการทำงาน ชอบในการดูแลบริการเอาเป็นว่างานการงานรู้สึกว่ารอบเดือนนี้จะ flow นะครับผมดีมากพอๆกับการเงินเลย มันมาด้วยกันเนาะงานดีเงินดีแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า มีการแนะนำเสนอปากต่อปากรุ่นต่อรุ่นหรือขยายหรือโฆษณากันไปแบบนี้เนาะมันจะเป็นการช่วยกันกระจายขยายความไป ค่อนข้างจะมีโอกาสสูงแล้วก็ไปได้ด้วยดีนะครับผมไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะการงานดีการเงินดีเหมือนประหนึ่งว่ามันเริ่มสตาร์ทอีกรอบหนึ่งอะคือการเริ่มสตาร์ทอะมันเป็นสตาร์ทขาขึ้นนะไม่ใช่เป็นสตาร์ทที่แบบว่า ขาลงบางคนมันกราฟขึ้นอะก็ขึ้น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 แต่เรายังคงเป็นกราฟขึ้นอยู่ขึ้นในทำนองแบบเริ่มสตาร์ทเริ่มออกตัวเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะครับผม รอเวลา แล้วก็เราก็สะสมแต้มสะสมผลงานของเราไปนะครับผม การงานการเงินการเรียนถือว่าประสบความสำเร็จนะโชคนี้ดีมากดูสิเห็นไหมคนแห่เหมือนเราเป็น star แล้วมี FC มีการจุดพลุมีการอะไรที่แบบว่าเฉลิมฉลองหรือคนติดตามเยอะอะไรก็อะไรมันก็ดูดีแต่ งานเยอะนิดนึง ดีนะ เดี๋ยวแหละดีแล้วแหละที่มันมีงานเยอะดีแล้วที่มันมีกิจกรรมให้เราทำนะครับผมเอาเป็นว่าการงานการเงินการเรียนดีประสบความสำเร็จมีความสนุกสนานมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงเรียนก็เรียนเก่งอ่ะได้คะแนนดีอ่ะการเงินก็โอเค การงานก็ดีเพราะว่ามันมีมาเรื่อยๆงานดีเงินดี อ่ะพูดถึงการเงินสนับสนุนเรื่องความคิดเรื่องการเงินเรื่องอธิบายการเงินดีดีจริงๆดีแบบนี้เลย yes มันเป็นจังหวะที่ท่านเองก็เก่งนะ ท่านเองก็เก่งนะมีความเขาเรียกว่ามีความ เป็นมืออาชีพ professional ที่จะหมุนเงินบริหารการเงินได้คล่องตัวคือใช้คำพูดว่าโอเคอะบริหารการเงินได้ดีนะครับผมแล้วก็จังหวะมันมาก็ดีนะครับผมชีวิตช่วงนี้บรรยากาศอารมณ์การใช้ ชีวิตช่วงนี้ดีนะครับผมความรักก็ดีคือดีในตรงที่แบบว่า ยังมีคนให้การสนับสนุนมีคนส่งเสริมมีคน support ทำงานเป็นทีมก็โอเคนะมีความเขาเรียกว่านะสนุกสนานเฮฮาแอบดุงแอบดิ้งกันประมาณนั้นถ้ามีกรณีแอบดิ้งกันหรือดิ้งกันนั่นแสดงว่า บริบทหรือสภาพแวดล้อมที่ทำงานสนุกสนานมีความสุขแล้วก็มันบ่งบอกว่ายิ่งทำแล้วมันมีความสุขนะถือว่าโอเคบรรยากาศดีแล้วก็ผู้คนทีมลูกค้าหรืออะไรเงี้ยดีนะครับผมดูจากไพ่ใบนี้ support มาใหม่เข้าโอเคนะ งานดีลูกทีมดีลูกน้องดีทีมดีเจ้านายดีทุกอย่างดีหมดนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องคนรักความรักยังคงปกติอยู่รักใคร่ปรองดองก็ดี นะยังอยู่ในโหมดของ ชักชวนหรือเริ่มต้นหรือสนับสนุนซึ่งกันและกันดีนะครับผมใช้คำพูดว่า ยังคงเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าทำมาหากินช่วยกันสร้างหลักปักฐานนะครับผมดูดีมากเลยนะครับผม